พิชิต ซัดเร่งเสนอแนะปมกู้เงิน ดิจิทัลวอลเล็ต เร็วไปไม่ถูกจังหวะ นายพิชิตชื่นบานที่ปรึกษาของนายกบอกคนอ้างเป็นปปช.รีบเสนอความเห็นปม ดิจิทัลวอลเล็ต มาไม่ถูกจังหวะขวางตั้งแต่ยังไม่ทันได้ดำเนินการอะไรหวั่นเป็นอุปสรรคในการบริหารราชการแผ่นดินวอนผู้มีอำนาจเหลียวแลประชาชน วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพิชิตชื่นบานที่ปรึกษาของนายกชี้หลายฝ่ายเร่งเสนอข้อเสนอปมกู้เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทมาไม่ถูกจังหวะเร็วไปไม่เหมาะสมเรื่องยังอยู่ที่คณะกรรมการนโยบายพิจารณาไม่แล้วเสร็จ ข้อเสนอแนะที่มาไม่ถูกจังหวะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเผยแพร่ข้อเสนอแนะที่เกี่ยวกับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิตอลวอลเล็ตโดยมีการกล่าวอ้างว่าเป็นข้อเสนอแนะของคณะกรรมการปปช.ต่อคณะรัฐมนตรี ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สามสิบสอง ต่อมานายนิวัฒน์ชัยเกษมควรเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ชี้แจงว่าขณะนี้คณะกรรมการปปช.ยังไม่มีความเห็นใดๆเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวเพราะต้องรอคณะกรรมการปปช.แต่ละท่านส่งความเห็นสรุปกลับมาก่อน จะมีมติและส่งความเห็นไปยังรัฐบาลอย่างไรก็ตามร่างเอกสารที่เกี่ยวกับข้อเสนอแนะโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่เผยแพร่ออกมานั้นมีหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตถึงช่วงเวลาความเหมาะสม ต่อข้อเสนอแนะว่าถูกจังหวะหรือไม่เพราะโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเป็นหนึ่งในโครงการที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายไว้ต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เห็นชอบในหลักการให้แต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายและโครงการเติมเงินเพื่อทำหน้าที่ในการกำหนดนโยบายวัตถุประสงค์และแนวทางการดำเนินโครงการหลักเกณฑ์และเงื่อนไขและแหล่งที่มาของเงิน ที่จะนำมาใช้ในโครงการเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีภายหลังคณะกรรมการนโยบายได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการขับเอ คลื่นโครงการเพื่อทำการศึกษาพิจารณาวิเคราะห์การดำเนินโครงการและแหล่งที่มาของเงิน ที่จะนำมาใช้ในโครงการรวมทั้งเสนอแนะนโยบายวัตถุประสงค์แนวทางหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการดำเนินโครงการเพื่อเสนอต่อคณะกรรมการนโยบาย ปัจจุบันโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต อยู่ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการนโยบายที่จะพิจารณาแหล่งที่มาของเงินที่จะนำมาใช้ในการดำเนินโครงการซึ่งยังไม่ได้ข้อยุติเพราะต้องพิจารณาข้อเท็จจริงความเห็นหรือข้อสังเกตของกรรมการในคณะกรรมการนโยบายรวมทั้งข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนที่เกี่ยวข้องให้รอบคอบและรอบด้านเสียก่อนตามที่คณะกรรมการกฤษฎีกาให้ความเห็นไว้และเมื่อคณะกรรมการนโยบายพิจารณาแล้วเสร็จ จะต้องเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอีกครั้งหากคณะรัฐมนตรีเห็นชอบก็ยัด งอมีกระบวนการและขั้นตอนต่างๆที่จะดำเนินการเสนอร่างพระราชบัญญัติกู้เงินต่อสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม อีกเมื่อร่างพระราชบัญญัติกู้เงินเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรยังมีขั้นตอนที่ฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทยจะได้ร่วมกันพิจารณารายละเอียดต่างๆของโครงการร่วมกันอีกครั้งหากได้รับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภายังมีกระบวนการตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของร่างพระราชบัญญัติกู้เงินจากศาลรัฐธรรมนูญอีก ท้ายสุดหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าร่างพระราชบัญญัติกู้เงินไม่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญก็จะเข้าสู่การประกาศบังคับใช้เป็นกฎหมายและจะทำให้กระทรวงการคลังก็จะมีอำนาจในการกู้เงินได้กระบวนการต่างๆที่กล่าวมานี้เป็นกระบวนการตามกฎหมายอันเป็นกระบวนการตรวจสอบตามครรลองในวิถีทางของประชาธิปไตยที่รัฐบาลได้กระทำบนพื้นฐานโดยสุจริตตามหลักการของรัฐธรรมนูญไม่มีเจตนาซ่อนเร้นหรือแอบแฝงเพื่อหาทางลงตามที่มีหลายฝ่ายวิจารณ์แต่ประการใดเพราะรัฐบาลเห็นว่าโครงการดังกล่าวมีความสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจและสามารถช่วยเหลือประชาชนครอบคลุมมากกว่า ห้าสิบ ล้านคน โดยที่ยังมีประชาชนอีกมากมายที่ยังคงเฝ้ารอโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตอยู่ซึ่งรัฐบาลพยายามที่จะเร่งดำเนินการอย่างเต็มที่แม้ข้อเสนอแนะต่างๆเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลที่ภาคส่วนต่างๆดำเนินการตรวจสอบอยู่จะเป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริงที่เป็นนอที่ยุติไม่ควรสมมติฐานหรือคาดหมายล่วงหน้าในสถานการณ์ที่ไกลเกินกว่าที่ควรจะเป็นเมื่อปัจจุบันโครงการยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการนโยบายที่คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งขึ้น ซึ่งยังไม่ได้เริ่มดำเนินการใดๆเพื่อที่จะกู้เงินการที่หลายฝ่ายเร่งรีบให้ข้อเสนอแนะต่อโครงการ จึงอาจเร็วไปหน่อยไม่ถูกจังหวะเท่าที่ควรและอาจกลายเป็นอุปสรรคในการบริหารราชการแผ่นดิน จึงได้แต่วิงวอนผู้มีอำนาจทั้งหลายโปรดเหลียวตามองดูประชาชนและรอดูจังหวะที่เหมาะสมดีกว่าไหม